คุณเชื่อในเรื่องบททดสอบของชีวิตหรือเปล่า คุณคิดว่าบททดสอบนั้นมาจากไหน นี่คือองค์พระพุทธรูปสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี องค์ที่สี่แห่งประเทศไทย งานเททองหล่อสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี จัดสร้างโดยมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ คุณป๊อบโชตนพรบวรมหาบุญบารมี ประธานมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ผู้ริเริ่มโครงการสมเด็จพุทธบวรและพระสีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ทั่วไทย และวิหารพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร เราจัดหาเจ้าภาพและคณะมาร่วมสร้างพระเพื่อถวายให้แก่วัดและเชิญชวนชาวบ้านให้มาทำบุญร่วมกัน และขอขอบคุณประธานต้นบุญคุณนุ้ยครับ และคณะผู้ใจบุญร่วมสร้างทานกับเรา จุดประสงค์ของการสร้างพระคือเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสังคมให้น่าอยู่ เงินที่ได้ก็นำมาถวายวัดเพื่อทนุบำรุงต่อไป เราก็จะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นขององค์พระพุทธรูปสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีปางเสวยวิมุตติสุของค์ที่สี่แห่งประเทศไทยกันครับ พระพุทธรูปตัวแทนของพระพุทธเจ้า เราและคณะมูลนิธิพระสีวลีก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าธรรมจารี บ้านดงมะไฟ ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าภาพและคณะ วัดป่าธรรมจารีตั้งอยู่ห่างจากชุมชนและมีความเงียบสงบ ระหว่างมาถึงฝนก็ได้ตกโปรยปรายตลอดทั้งวัน องค์พระสมเด็จพุทธบวรได้ตามหลังเรามาโดยการขนส่งจากรถบรรทุก เมื่อองค์สมเด็จพุทธบวรเดินทางมาถึงหน้าประตูวัดก็ได้พบเจอกับอุปสรรคคือรถบรรทุกไม่สามารถเข้าประตูหน้าวัดได้ เพราะเศียรพญานาคนั้นสูงเกินประตูวัด แต่ยังพอมีหนทางยังมีทางเข้าอีกทางหนึ่งแต่ปัญหาติดอยู่ตรงที่ฐานวางของพระพุทธรูปนั้นอยู่ห่างไกลจากถนนและมีต้นไม้ขวางกั้นจำนวนมาก และดินที่ชุ่มไปด้วยน้ำรถบรรทุกจึงไม่สามารถขับเข้าไปได้ ทีนี้ก็ถึงคราวที่ชาวบ้านต้องแสดงถึงความสามัคคีที่จะต้องช่วยกันนำพระพุทธรูปมาไว้ตรงฐานให้ได้ น้ำหนักของพระมีน้ำหนักถึงสี่ร้อยกว่ากิโลกรัม แต่องค์พญานาคมีน้ำหนักเกือบ หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือเกือบหนึ่งตันมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนธรรมดาจะยกมาอย่างง่ายดาย ทั้งชาวบ้านและพระก็ต่างขอพรตามความเชื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกอย่างราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี งานนี้เรามีดารามาร่วมแจมด้วยดีกรีระดับพระเอกและนักร้องเสียงดีคุณฟิลกิติกรคุณฟิลกิติกรก็เป็นดาราแสดงละครพื้นบ้านช่องเจ็ดที่เรานั้นเห็นกันชินตาละครจักจักวงวงอย่างเรื่องดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชัยเชษฐ์และผลงานอื่นๆอีกมากมายและคุณฟิลก็เป็นดาราสายบุญที่อยู่เคียงข้างกับมูลนิธิพระสีวลีมาโดยตลอดและที่ขาดไม่ได้อีกท่านหนึ่งดาวร้ายในตำนานที่อยู่เคียงข้างมูลนิธิพระสีวลีมาเช่นกันคุณเอพศินเรืองวุฒิเสียดายรอบนี้ไม่ได้มาด้วยติดภารกิจถ่ายรายการนาคาทีวีตามรอยพญานาคคุณพี่เอพศินถึงจะเป็นนักแสดงตัวร้ายแต่ชีวิตจริงนั้นแตกต่างจากบทบาทตัวร้ายอย่างสิ้นเชิงคอยช่วยเหลือ support มูลนิธิพระสีวลีเสมอมาและยังมีความเชื่อเรื่องเร้นลับเกี่ยวกับพญานาคอันสุดโต่งอีกด้วย
ความสามัคคีบ้านดงไฟเราสุดยอดช่วยกันคิดครับ สมองไหล
ทั้งอัดทั้งถ่ายเลย
ยอดเยี่ยม ฟ้าเริ่มมืดลง อุปสรรคเริ่มมากขึ้น แสงไฟนั้นมีเพียงน้อยนิด นี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นบททดสอบจากเบื้องบนยังไงอย่างนั้น มีอุปสรรคมากมายอยู่เบื้องหน้าที่เราไม่อาจรู้และต้องหาวิธีแก้ไขมัน ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ ชาวบ้านนั้นไม่สามารถยกพญานาคที่หนักเป็นตันขึ้นไปบนฐานวางที่สูงกว่าหนึ่งเมตรได้ เวลานั้นผ่านไปสักพักใหญ่ยังพอมีความหวังน้อยนิดที่จะนำรถยกเข้ามาทางแรกเดิมเพื่อนำองค์พระขึ้นมาบนฐานวางที่สูงกว่าหนึ่งเมตรแต่ทางเข้านั้นยากลำบากไม่สามารถจะขับรถเข้ามาได้เพียงแต่ยื่นแขนของเครนได้เท่านั้น พวกเราทุกคนต่างดีใจที่จะยกพระขึ้นได้สำเร็จแล้ว
ถ้าเรายืดให้สุดตรงนี้ก็สบายเลยจบ
แต่อุปสรรคยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ หัวเครนนั้นยื่นมาได้แต่เข้ามาไม่ถึง ชาวบ้านต่างพากันหาวิธีที่จะนำพระขึ้นมาไว้บนฐานวาง บททดสอบนั้นยังไม่จบท่านยังคงทดสอบเราอยู่ต่อเนื่องชาวบ้านได้หาวิธีกันอยู่พักใหญ่ก็ได้เอาไม้ไผ่และโต๊ะมาเรียงสานต่อกันแขนของรถเครนนั้นไม่สามารถยื่นถึงฐานองค์พระได้เพียงแค่อีก สองถึงสาม เมตรเท่านั้นก็จะถึงฐานแล้วเพื่อให้พระนั้นสไลด์ไหลไปตามท่อไม้ไผ่
สุดยอดครับน้ำตาจะไหล องค์นี้สุดยอดจริงๆครับไม่ธรรมดาความรักความสามัคคียังมีอยู่ครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เรื่องอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดความสามัคคี ให้เป็นประคองเพราะว่าโต๊ะไง
อ๋อสลิงมันโยกมาได้
อ่าเรามาดูนะครับภาพ ประวัติศาสตร์นะครับ ใน วัดป่าธรรมจารีองค์พระด้วยนะครับ ก็จะขึ้นสู่ นะครับการ ยกเครนนะครับ อ่าโอ้ ระวังนะครับระวังนะครับ ระวังหลังครับอ่าโอเคยันไว้เลยครับโยมอ่านั่นนะครับผมยันไว้เรียบร้อยกันไว้เรียบร้อย
คำคำ หวาดเสียว คำหวาดเสียวอ่ะ เออ คำหงอนอ่ะ ผมมันหักแป๊ะอย่างเงี้ย เออ มีคนสั่งเกด้วย นี่
ให้มัน balance หน่อยครับ
คำคำ หวาดเสียว คำหวาดเสียวอ่ะ เออ คำหงอนอ่ะ ผมมันหักแป๊ะอย่างเงี้ย เออ มีคนสั่งเกด้วย นี่
ให้มัน balance หน่อยครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ถ่วงก่อนครับถ่วงก่อนครับ
ทุกๆคนทั้งเจ้าอาวาสและชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจพยายามกันอย่างถึงที่สุด
ยังยัง
ท่านเจ้าอาวาสก็พยายามมานะบักบั่นกันอย่างสุดตัว
ยังหมดหรือยังยัง
แก้ประคอง ระวังหงอนนะระวังหงอน
พอไหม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  อันนี้เอาออกไม่ได้แล้ว เบาค่ะ โอ้ โอ้ สุดยอดอะไรติดกันอ่ะ โอ้ยไม่ไปเลยครับไม่ออก
จนท้ายที่สุดความสำเร็จได้เกิดขึ้น บททดสอบในครั้งนี้ให้ข้อคิดอะไรกับใครหลายๆอย่าง เราทุกคนเกิดมาเป็นผู้ชนะและผู้ชนะที่แท้จริงต้องไม่ย่อท้อรู้จักอดทนรอวันที่ชัยชนะจะมาถึง ถ้ามัวแต่รอให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองสิ่งที่คุณคาดหวังก็จะมาถึงเองจงอย่าล้มเลิกอะไรง่ายๆมุ่งมั่นไปที่จุดหมายจนกว่าจะสำเร็จ สนับสนุนโดย
ชีวิตดีมีสุขต้องที่ทาวน์โฮมเฟื่องสุขโฮมเฟสหนึ่งบางบัวทองค่ะ
ศรีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ แหล่งศูนย์รวมซื้อขายที่ดินทำเลทอง บ้านเดี่ยว คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภททั่วประเทศ นึกถึงศรีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด เก้า หก เก้า หก ห้า บริษัทบัญชีออนไลน์ประเทศไทยจำกัด โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก สี่ ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า